อืม
มันไปที่ลึก มาไม่กินข้าวเลย โอ้นี่นะแม่แม่แม่โทรหาในดาหรือเปล่า
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอม ชาแนล นะคะ
เพราะว่า สามโมงเอามากินเมื่อวาน
ร้านกาแฟเขาจะเปิดยัง
เห็นรถไผเนี่ย
เออพ่อแม่จะแก้วหนึ่งด้วย
รถใครทุกคน
จะกินกาแฟ
ฮะ ฮะ
บอสิสิเรียกพ่อบอกกาแฟหนนะ
ไม่ได้ไปค่ะ หาพี่ชิดมาแต่เช้าเลยนะคะวันนี้
เดี๋ยวมันอัน
อ้าว
อันศาลานี้นะครับศาลานี้สีขาวเทานะครับใครสนจิตสนใจอยากได้นะครับตอนนี้เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับผม
ไป
สองปัญหาครับผมซื้อวะนะครับเดี๋ยวเอาไส้ท้ายรถกระบะไปเลย
โอ้ คือขายถือแท้
บ่ได้ เขามาซื้อ
ขายถึงว่าเฝ้าขายตัว เฝ้าขายเฝ้าไปตัวเดี๋ยวเขาจะเจ้าของเขาจะสิมา
เจ้าบ่ได้นั่งฮอดศาลาพุ่นละข่อย
เอาปะ สองพันหา
บ่บ่เอา
เดี๋ยวยกขึ้นรถให้เอากระบะเข้ามาดีเลย
เจ้าบ่สิไปส่ง
ว้าเอาใส่กระบะเจ้าหน่ะเนาะเฮ้ย
พยานบ่ฮอดบ้านไล่หั่นล่ะ
เดี๋ยวเร็วเจ้าของมันเบอร์อยู่แม่
ฮะ
ข้าวเลี้ยงกาแฟ
มันมาเปิดเนี่ย
ถ่ายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวดูที
โอ้มันขาดดัก
ไว้กางเกงขาดน่าเกลียด
คิดเจ้าจะมาเจ้าจะ
อ้าว
ป่า
ไปกี่วัน
ฮะ
เจ้าจะไปกี่วัน
ไปใส่เอ้
จะสิไปใส่
มันจะสิไปไสคะนี่คนที่ถาม
ไม่ได้ไปมาหากินกาแฟ
เลือกเอาจริงๆ
เอาจริงๆเพิ่งออกมาจากบ้านเนี่ยมาหากินกาแฟ
แล้วจะอยู่กี่วัน
เออ
ขายของเบิร์ดเนี่ยก็ดีเมื่อ
ขายหมดเลย
อ้าว
อะไรว่าวเล่นเป็นอีหลีว่าวอีหลีเป็นเล่นเลยนี่
เมื่อกี้ประกาศขายศาลา
แม่นบอยไอแนน
อ่า
นี่นี่ศาลานี่อันหลังคาสีเทานี่เจ้าบ่เอาบ่
คอยคอยอยากถามว่าคอยสิเมื่อเก็บกระเจียวแล้วคอยสิเอามาให้เจ้าว่าต้องส่งต้องเซ็ง
อ๋อบุละบุญมาบุละ
เมื่อใดมา
ยี่เปีย
โอ้อาชิต
อ๋อ
คอยมาสิไปเมื่อเก็บมืออื่นนี่
พี่ขอ
เออนั่นแหละเฝ้าไปเฝ้ามา
อาชิตพี่ขอโทษ
ฮะ
มา
เอฟ ซี หรือไม่ใครบอกว่า
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เห็นบอกว่า หรือว่าไม่ออฟอ่านในคอมเมนต์ไม่รู้บอกว่า เอ็น เอส เอ อาชิตบอกว่าจะมาเฝ้าตอนที่เขาไม่อยู่
เออ เอฟ ซี บอกว่าจะมาเฝ้า
เออ
พี่ก็เลยบอกว่าอาชิตโกหก
โคกน้องนาพ่อนี่บอกว่าคุยกันแล้วกับอาทิตย์เมื่อคืน
เออ
แล้วว่าจังไดล่ะ
ชิด พี่บอกอาชิตโกหก
กูคงมึงรู้เสียหลังเลย
อ้าวแล้วค่ะแล้วความจริง
เอ้ย เอฟ ซี บอก เชื่ออาชิตอะออกลูกเป็นลิง
ก็นั่นแหละ รอลุงกลับมานั่นแหละมาดูทุ่งนาแล้วกะว่าจะขายอะไรขายได้ก็จะขายให้หมด
โอ้
โอ้แสดงเป็นความจริง
มันพูดเป็นเล่นเป็นจริงแล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไร
จริงบอกเจ้าจะเฝ้านะ
ฮะ เออคนก็ยุ่นี่ล่ะที่ไปใส่
เขายังบ่เสือจะคน
เออ
ก็ข้อบ้าน
จะ
อืม
สิเจ้าอยู่นี่แล้วคอยสิเมื่อเก็บกระเจียแล้วเจ้าเมื่อ
กระเซ้าไปทำไม
แต่จะให้เขารีบ
โอ้ย
จะกินกาแฟได้นี่
ไปทำไม
ป่านเด็กน้อยเอ๊ะ
ไหนส่งกาแฟเขาหน่อยดิ
ของของขึ้นแล้ว
เอาให้ขมๆเลย
ไปไป ไปไปไปส่งกาแฟไอ้ได้แล้วแบบไป
แอนแนน
ไปไปเปิด
เอาจริงถามจริงเจ้าจะอยู่จนลุงกลับมากันเลยเหรอ
เออ
เอา
จริงนะอาชิต
เออก็จริงสิ
หน้าตาอย่างเจ้าพูดอะไรไม่ค่อยน่าเชื่อเลย
อะไรไม่ได้ไปส่งยายฮันนี่บ่
อ๋อ
บัวไม่ได้ไป
เออว่าสั้นแม่
อ๋อ อยู่อยู่นาเป็นเพื่อนพวกเรา
เออ ไปไปส่งกาแฟสวยกินไหม
ดี
ไม่เชื่อว่าอาชิตอะเวลา
ค่ะ
เดี๋ยวเร็ว
นั้นไปอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ยังบ่ฮอดนี่
ผมว่านี่ก็ก็คุยกับเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เออพอดีแล้วมีคนมาเบิ่งให้ป่ะวะ
เออ
โอ้
เออ
อืมข้อยก็บอกว่าข้อยบ่ได้ไปน้ำตอนแรกเราก็ชวนไปน้ำข้อยเลยว่าโอ้บ่ได้ไปดอกบ่มีมีเงินหน่อย
ดี
นั่นนี่
เออเก็บเงินไว้ไปรับ
ก็เลยมื้อนี้นะมาเจ้าขายซาร่าอยากไปน้ำเขาบ่
แมนอยากไปน้ำเพิ่นกันเดี๋ยวมาเจ้าครับสละ
เรื่องของเรื่องนะ
ราคาเท่าไหร่เท่า
ไว้
ไอ้
เท่าไหร่นะอาชีพเท่าไหร่
สองพันห้าสองพันห้า
สองพันห้า
อุ้ยเจ้าก็ไปลดราคารู้สึกคนนั้นถ้าจำไม่ผิดมันเจ็ดพันหรือ
สองพันห้า
สี่ลังนะพี่ละวันเหมาหมดเลยวันนี้นะเจ้าเจ้าจะกล้าไปส่ง
อะไรนะ เออเดี๋ยวแม่เขาเอาไปแล้วบัวหลวง
ไว้สิคอยไปส่งเดี๋ยวก็มาเอาเองนะเนาะคือสองพันห้าบ่ได้รวมค่าส่งเด้
โอ้ ยเขาย่านไปบ่ถึงเขาสิได้ไปอีหยังก่อนนี่นะ
คุยเก่ง
ถ้าสองพันห้าถ้าให้ผมไปส่ง ค่าส่งแสนหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
เป็นแสน
สมกับเป็นสมกับเป็นพ่อค้าเลยเนาะ
แสนสองพันห้า
พูดเก่งมากเลย แสนสองพันห้า
เออ
ค่ารถแสนหนึ่ง
ค่ารถแสนหนึ่ง
โอ้ยยังไม่ได้ไปหอดสายแล้วพี่ละวันไม่ค่อยว่าอยู่นี่นะนี่นี่อีหยังก่อนสถานีอะไร
ขารถกับ
นี่ละว่านอนนี่ละ
ว่านอน
ขารถกับป้าหลาไปซื้อรถใหม่
สงสัยเสียฮอดแค่นี่แหละป้อมป้อมคุณเลือกค่ำเนี่ยนะ
ก็สั้นแล้วอยู่นี่แล้วเจ้า
เพราะฉะนั้นนะพวกเจ้าแจ้ไปเองถ้าก็แจ้ไปมันสิอยู่ได้แค่ป้อมคุณเลือกค่ำ
คอยแห้งว่าเอาคืนรถเลย
เอาเอาขึ้นรถพอนี่แหม่ได้อยู่
โอ้ยบ่ได้จ่ายเงิน
เดี๋ยว
กระเด้งกระเด้งกระเด้งนี่
ศาลาบ่ฮอดบ้าน
ขึ้นรถพอว่าตอนที่จะเอาขึ้นใครจะมายกจะมาแบกให้
โอ้ยกระดกน้อยเดียว
อุ้ยก็ดอกหน่อยเดียววันนั้นที่ชาวบ้านสรศรีมาอย่างหนักอะเนาะ
โอ้ยเจ้าเจ้าขายศาลาแล้ว
เออ
ซาร่าซาร่าชิ้นแรกชิ้น
เออ
คนขาย
แรก
ดู
บ้าน
ที่จะขายเจ้าของ
ดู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 
คนอยากไปเที่ยว
เพิ่นบ่อยู่เด้
แอลลั่นปัดเลยได้นี่
ทะเล คนเลยไม่มีตังค์ก็เลยเจ้าขายศาลาธิดาเศรษฐี
เออ ข้าเจ้าไปเที่ยวแน่ข้าเจ้าไปนั่นไปนี่แน่นะบ่ได้ไปน้ำข้าเจ้าหะนะ
คนละงุนงิดและเสียงดังปากเสียงปากดังปุกโปกโปก
อยู่แล้วจะขายของใช่ไหมรักขายของเขา
บ่ได้ขายเบิดละข่อยถือว่าข่อยอยู่นี่เป็นของข่อยไปแล้ว
อุ้ย
เจ้าของหน้าบ่นี่
มา
แมน
แสดงก็อยู่เพื่อผลประโยชน์
มาคลองแล้ว
โอ้ยผลประโยชน์ล้วนๆนะครับผม
รักขายของรัก
ไม่ต้องสงสัยเลย
รักขายของเขาเวลาเจ้าของไม่อยู่
เออ ผลประโยชน์ล้วนๆครับผม
เจ้าของไม่อยู่จะรักขายของเขา
แล้วที่ที่มาสั่งน้องไอเนี่ยส่งส่งกาแฟนี่ก็จะกินฟรีใช่ไหม
อย่าปากห้วย
อ่า
โอ้ยเนาะเฮือ เจ้านี่แหม่
ปะไปจงปะ
โอ้ยพ่อก็จะเอาอยู่
เออไปไปไปแน่นไปไปเปิดเครื่องเข้าไปนั่ง
ยังบ่ฮอด
ให้ยายย้อยหน่อย
ไอ้แนนบอกยังไม่ฮอด
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อะไรลูกโอ้ยลีลาเนาะ
โอ้วิ่งเลย
วิ่งแล้วเฮ้ยวิ่งแล้ว
ปาด
โอ้อะไรที่ได้ปุ๊บรีบเอาไปเก็บเลย
ได้ฟรีนี่ต้องรีบเก็บ
เอ้า
รีบเอาไปเก็บเลย
รถ วิ่งเลยนะ
พอดีละเจ้าไปว่าไปเก็บผักหวาน
ดอกกระเจียว มื้อคอยเก็บนะ
บอกผักหวาน
เออ
แล้วคอยก็อาม่าให้เจ้าแช่ตู้เย็นไว้
อีกแล้ว
โอเซ่โอเซ่
ชิดไม่ไปหรอกกกอกไปเก็บ
เออวะเข้าไปเก็บ
เออ
ไปคือกัน คือจะเจ้าไปหาบเอาน้ำ
ไปเก็บด้วยกัน
เออแน่ชวนไปอีกแล้ว
กัน มันคือไอ้ที่ไปเก็บ
ไปไป
เออถ้าคิดแบบป่าแหกเนี่ยเลย
อุ้ย
ป่าแหกหรือแหกป่า
ถ้า ถ้าถ้าแอดมินส่องมนต์อม ไปเก็บ
เก็บดอกกระเจียว
ไปเก็บผักหวานไปเก็บดอกกระเจียว
ก็คือคือคือ
ไปบ่
เขาตีรถไปกลับไหม
ไปบ่
พอดีเขากลับมาบอกไหนจะมาเฝ้านะ
เออ เอาเจ้าไก่เฝ้าไว้นี่ก่อน
ก็ก็พอดีแล้ว
โอ้ยฉันเป็นคน
ยังมาเว้นหันนะ
เขาให้เฝ้านาไม่ให้ไปหากระเจียว
แก่
เอา
พี่ก็อยากไปเที่ยวด้วย
ไปไหมไปเก็บดอกกระเจียว
นี่
เขาไปเก็บเขาตีรถไปกลับแหม
เก็บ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 ให้ยายย้อยล่ะพี่รอก็ไม่ต้องกินเก็บให้ยายย้อย
อ่าตะแลงก็มา
เดี๋ยวมือสีเมื่อก่อน
เออนั่นแหละ
สมมติว่า
จะได้สดสด
ยี่แปดเพิ่นมาอ่านบ่เขาไปเก็บยี่แปดมาใส่ตู้เย็น
อ่า
แล้วมืออื่นให้คอยเก็บอยู่บ่ซะ คอยสิเก็บมืออื่น
พี่ยังไม่ต้องเก็บ พี่ยังไม่ต้องเก็บไอ้ที่ยังไม่กลับอ่ะ
เก็บก็อย่าเพิ่งแกะ
ไม่เป็นไรเก็บก่อนมานี่ละอย่าอย่าไม่
เอออย่าเพิ่งแกะ
อืม
ต้องแกะแล้วแช่ตู้เย็นมันก็งามอยู่
เก็บไว้มันจะได้เยอะๆ
แต่ว่าเขาไปเก็บมันก็ดีดิ
เนาะ
ไปเฮ็ดคอนเทนต์เก็บ
ก็ไม่ได้ไกลนะเดินไปไม่
ผักหวาน
อืม
ไกลก็ถึงแล้ว
ไม่ไกล
ค่อยไม่ได้ขึ้นพูดเป็น
ขับรถข้าวเดียวเนี่ย
ถ้าเจ้าไปนะไม่ทันได้ดอกกระเจียวก็ตรึม
ไม่ได้ขึ้นพูดหลายปีแล้วนี่
เออเนาะ เอา ดีดิ
เออ
นั่นไง
หวานดีนะ
มืออื่นเท่ากับมืออื่นเสา
ดูทำหน้าตา
ออกแตะเสาเลย
ดูทำหน้าตา
เก็บผักหวานด้วยเดี๋ยวค่อยก็จะไป
เจ้าเผาตรงหน้าได้
เอาไปเก็บด้วย เก็บด้วย
เจ้าไปเอาก็ไปเป็น
พี่นวังก็อยากจะไป
โอ้ยลำบากนะขึ้นผู้ขึ้นผาเจ้าเลย
เนี่ย เดี๋ยว อ๋อมันต้องขึ้นมันต้องขึ้นภูเขาได้วย
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้
เหรอ
เขาเอง
ไกลอยู่ข้างบ้านแม่นั่น
แต่ถ้าผักหวานอะขึ้น
กับผักหวานพ่วมแล้วเนาะ ไม่ย่อยแล้วจะกินผักหวานกกวกไหม
อ๋อ
เออ
เมื่อนั้นเก็บไปให้เล่าไปเอาบ้าน
เห็นบ่
อืม
โอ้ยแซ่บมาสั่นจนเท่าทุกมือเลยงานไม่สิไปเก็บผักหวานมาฝากแม่เลยเด้อมาสั่นเนาะ
กระเจียวนี่เราก็สิแซ่บ ผักน้ำผักน้ำย่ายย่ายย่อยกินเป็นผักน้ำ
เออ
อยู่เฮือนก็มีอยู่ผักน้ำหลายอยู่
เออเพิ่นเพิ่นกิน
โอ
ผัก้กูดแดงเด้
ผักกูดแดงไม่เคย
โอ้ยผักกูดแดงนะที่พี่ไปเก็บอะ
ผักกูดแดงยิ่งนั่งรถไปเก็บเลยยายย้อยน่าจะชอบเพราะว่าเราก็ยังชอบ
ไอ้ที่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่มันงองอใช่ไหมแม่
ใช่ แม่นุ่งว่าแบบว่าผักคุณหงิกคุณงอ
เหมือนเหมือนต้นเฟิร์นอ่ะ
คุณหงิกคุณงอ
เอาตกลงจะซื้อวันนี้นะ
บ่แล้วหมดบ้านเพราะยันบ่ได้มาอีก
ไอ้ชิดแล้วโทรศัพท์เจ้าอยู่ไหนทำไมไม่มาทำคลิป
แล้ว
ฮะ
กับเขามั่งอะ
ถ้าเกิด
ว่าไปยังไงว่ายังไงก่อน
ไม่ถ้าเกิดเราซื้อแล้วเขาแจ้งจับกลางทาง
เออ
รับซื้อ
คอยบอแจ้งก็บอกว่าคอยขายไปแล้วของคอยยังว่าห้วย
<laughs> พอดีเดี๋ยวพี่ยูโรมาเป็นพยานอีก
เอา เขาวันนั้นวันวาเลนไทน์เขาผูกแขน
พี่ยูโรเหรอ
กันแล้วเออผูกแขนกับไอ้พี่ยูโรแล้วเดี๋ยวเราก็เรียกพ่อเรียกแม่กันแล้วนะ
เอาเหรอ
เออไปถามเขาดูนี่แสดงว่ามันเป็นของผมผมมีสิทธิ์ขาย
จะสงสารพี่ยูโรดีไหมเนี่ย
ขายสองพันห้า
อันนี้ฝากบอกแม่นะแม่พ่อขายศาลาแล้วนะแม่
แน่แน่
ว้าย
พี่ยูโรเอาจริงนะ
เนี่ย เออนั่นแหละ นี่เขาบอกให้ไปนอนเฝ้าเรือนหอเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย
ที่ไหนกะ
อยู่ทุ่งนานี่ไง
ทุ่งนาเพื่อนนั่นเด
อ๋อ้ที่ตรงไอ้ชัยอะ
เออ เออบ้านดินแปลงอ่ะ
นี่ทำไมชี้ไปทางเนี้ย
เอาอยู่ทางนี้บนบ่
พุ่นทั้งหลังเจ้าพุ่นดิน
ไปทางโน้นโน้น
เอาติ
แฝงว่าไปแล้ววันนี้
โอ้ ย
พี่ก็
พี่น้องเอ
ตับปลาตำดง
งง
้ย
สี่คนละทางเลย
เออเจ้า
โอ้ยจังแล้วเมื่อกี้ไปน้องผมก็อ้อมมาทั้งปีด้วยล่ะก่อน
ไปอยู่โน่นก็ดีนะเจ้าอ่ะจะได้ไม่เงียบ นกกาก็จะได้ไม่มีกินข้าวเช้านา
หยุด
พอได้ยินเสียงเจ้านกบินหนีหมดเลย
อยู่ต้องผมก็จะกับว่าลำคาญอ่ะ แล้วเสียความไปอยู่ไซมาเนี่ยเขาก็รำคาญอีกเดี๋ยวมา
ไม่รำคาญแล้วเพลิดเพลินสนุกสนานดี
ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ชิดนะ
ไปไปส่งกาแฟให้ไอ้ไป
แปดแล้วครบแปดแล้ว
<laughs>
ไปส่งกาแฟ